ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับใน EP นี้ครับอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยถึงคำถามที่ผมได้รับนะครับทั้งเวลาที่ไปบรรยายหรือว่ามาทาง inbox นะครับนั่นก็คือทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยจะต้องตกลงกันอย่างไรนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับในยุคสมัยปัจจุบันที่ว่าการมีอาชีพหรือรายได้เพียงทางเดียวเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ว่าไม่มั่นคงหรือเปล่าเป็นความเสี่ยงไหมนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีโควิด -19 แบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับเรื่อง job security หรือความมั่นคงปลอดภัยในอาชีพการงานก็อาจจะเป็นสิ่งที่ น้องๆคนรุ่นใหม่หลายท่านนะครับไม่ต้องคนรุ่นใหม่นะครับทุกคนที่อยู่ในอาชีพการงานปกติเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะต้องหารายได้เสริมหรือเปล่า วิธีการในการที่จะเริ่มนะครับการหารายได้เสริมเนี่ยก็มักจะเป็นการมองหานะครับคนใกล้ตัวจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือเป็นเพื่อนฝูงก็ตาม ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนนะครับเพื่อที่จะริเริ่มในการทำธุรกิจบางครั้งก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยมันจะพร้อมไหม เราจะมีความสามารถมากพอไหมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับในการที่เราจะ ไปชวนเพื่อนๆมาแต่ประเด็น ที่มักจะเกิดแล้วก็เป็นปัญหาอมตะนิรันดร์กาลนะครับก็คือเมื่อเอาเพื่อนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแล้วเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็มักจะเห็นเคสที่ว่าเพื่อนก็ต้องแตกหักกันนะครับตกลงกันแล้วมีปัญหาระหว่างทางแล้วก็ต้องแยกกันไปก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับ พอเจอคำถามแบบนี้ครับก็เลยทำให้ผมนึกย้อนกลับไปในสมัยก่อนนะครับมีช่วงหนึ่งที่ผมเองก็เริ่มธุรกิจโดยชวนเพื่อนๆเช่นกันครับมาเริ่มทำธุรกิจด้วยกันตอนนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะมีเพื่อนๆมาเริ่มทำธุรกิจอาจจะมีหุ้นส่วน1คน2คนนะครับตอนนั้นสำหรับผมมีหุ้นส่วนทั้งหมด10คนรวมผมด้วยเนี่ยครับเป็นเพื่อนในสมัยก่อนที่ตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับเป็นธุรกิจเนื่องจากธุรกิจอันนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจผมอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับก็เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะถ้าเป็นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเมกะเทรนด์ของโลกเลยแต่ถ้าย้อนกลับไปโอ้โหเป็น10กว่าปีก่อนเนี่ยนะครับ ผมไม่คุ้นเคยนะครับ วิธีการที่จะลดความเสี่ยงของผมผมก็เลยไปชวนเพื่อนๆมาเริ่มจาก ชวนเพื่อนแค่คน2คนก่อนคุยไปคุยมาฮะเขาเห็นว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจก็ชักชวนกันมาเรื่อยๆสุดท้ายฮะ10กว่าคนที่ชวนกันมาเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเหลืออยู่10คนเนี่ยนะฮะที่มั่นใจว่าโอเคจะต้อง go ahead ลุยกับธุรกิจนี้แหละนะครับทำไปทำมาตอนแรกๆก็สนุกดีนะครับทุกคนก็หลังเลิกงานก็มาช่วยกันนะฮะอาจจะชุลมุนบ้างอลเวงบ้างแบ่งงานกันไปคนนั้นช่วยกันเรื่องนี้คนนี้ช่วยกันเรื่องนั้นทำไปเรื่อยๆก็อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้เป็นหัวหน้าเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวคนอื่นจะถอยออกไปดูดีฮะแต่พอทำไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละครับพอมันมีหุ้นส่วนมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบการตัดสินใจเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะต้องเรียกประชุมทุกครั้ง มันไม่ทันการ ก็อาจจะต้องเอ๊ะมอบหมายไหมพอจะต้องมอบหมายเนี่ยเอาละนะบางคนก็เห็นว่าเพื่อนคนนี้น่าจะไว้ใจได้มากกว่าอีกกลุ่มนึงก็อาจจะเห็นว่าเพื่อนคนนี้ไว้ใจได้มากกว่าอีกคนนึงอะไรทำนองอย่างนี้นะครับก็เริ่มเป็นปัญหามา ปัญหาเหล่านี้เกิดจากการที่ไม่ได้ตกลงทุกอย่างไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับไอการแบบเปิดโอเพนเลยฮะว่าโอเคเราไปลุยทำธุรกิจกันเสร็จแล้วค่อยมาหาทางตกลงกันอันนี้อาจจะเป็นหลุมพรางขนาดใหญ่นะครับของการทำหุ้นส่วนกันซึ่งถ้าจากประสบการณ์ของผมหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะครับก็ยังโชคดีนะครับพอทำไปก็ต้องเล่าต่อไปสักนิดนึงว่าพอทำไปครับหลังจากนั้นไม่นานครับเริ่มที่จะความเห็นไม่ลงรอยกันเยอะแล้วนะครับเริ่มการทำงานเริ่มจะชะงักเริ่มจะมีปัญหาแล้วแต่โกรธกันไหมไม่ได้โกรธกันนะเนื่องจากก็เป็นเพื่อนกันมานานนะครับแต่พอทำไปเนี่ยไอการบริหารจัดการงานที่มันไม่ smooth นะครับแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้งานมันไปต่อไม่ได้ครับสุดท้ายก็ต้องล้มเลิกไอ้ธุรกิจตัวนั้นไปก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ fail สำหรับผมนะครับแต่ก็ยังโชคดีครับเพื่อนๆ10คนนั้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่ม LINE นะฮะมีการพูดคุยกันบางครั้งไปพูดถึงเรื่องโปรเจกต์เนี้ยในอดีตที่เราทำร่วมกันนะฮะก็ยังตลกขบขันกันว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นครับแต่ว่าในหลายๆเคสนะครับเรื่องแบบนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องตลกเพราะบางครั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ นอกจากเสียธุรกิจแล้วนะต้องเสียมิตรภาพไปเลยด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนนะครับว่าการทำธุรกิจด้วยกันกับเพื่อนไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ การที่เอาเพื่อนที่เราไว้ใจได้ที่เราคิดว่าเขามีความสามารถมาเดินร่วมกันในเส้นทางธุรกิจตกลงกันให้ดีตั้งแต่วันแรกใครจะตัดสินใจเรื่องอะไรถ้าเกิดปัญหาจะต้องเพิ่มทุนต้องใส่เงินใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าตกลงกันไม่ได้ อาจจะต้องมีคนกลางไหมเชิญมาเป็นประธานเพื่อที่จะเป็นคนคอยเคาะโต๊ะหรือเปล่า หรือสุดท้ายเนี่ยถ้าต้องการที่จะแยกจากกันเนี่ยในข้อตกลงอาจจะต้องใส่ไว้และการตกลงนะครับขอแนะนำว่าอย่าตกลงเป็นปากเปล่าเพราะว่าไอ้คำว่าสัญญาปากเปล่าเนี่ยเวลามันผ่านไปมันลืมครับแล้วอาจจะเข้าใจคนละแบบก็ได้ บางครั้งเนี่ยยอมเสียเวลาสักนิดนึงหรือจะเสียเงินสักนิดหน่อยก็ได้ครับจ้างผู้เชี่ยวชาญหรือทนายที่พอจะมีความสามารถสักหน่อยที่คุยกับเรารู้เรื่องเนี่ยให้ร่างข้อตกลงกันตั้งแต่แรก พวกนี้ทำเพื่ออะไรครับไม่ใช่เราไม่ไว้ใจกันแต่เพราะว่าเราเชิดชูว่ามิตรภาพที่เรามีนะมันสำคัญมากกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจมิตรภาพดีๆไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับธุรกิจเนี่ยมันอาจจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดใน EP นี้เพราะว่าอยากให้ทุกท่านมองว่ามิตรภาพดีๆมันเป็นสิ่งที่ควรจะรักษาไว้ ธุรกิจควรจะเป็นสิ่งที่มาช่วยต่อยอดมิตรภาพของท่านให้มันกลายเป็นธุรกิจที่หล่อเลี้ยงมิตรภาพนั้นให้เติบโตได้ยิ่งขึ้นมีหลายเคสครับเพื่อนๆกันทำธุรกิจแล้วก็เติบโตร่ำรวยกันมีผลประโยชน์ที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวที่ดีอะไรต่างๆนี้แต่ก็เช่นกันนะหลายเคสที่เวลาที่ได้มาร่วมธุรกิจด้วยกันและสุดท้ายก็ต้องเสียมิตรภาพไปด้วยผมหวังว่าการร่วมมือกันของคุณแล้วก็เพื่อนๆนะครับในการสร้างหุ้นส่วนทางธุรกิจขึ้นมาจะเป็นอย่างแรกนั่นก็คือสุดท้ายธุรกิจก็เติบโตคนก็สำราญงานก็สำเร็จ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี